โอเคสวัสดีค่ะนีจะพาไม่ดูเด็ก,ก,ก,กวิ่งหานะอ,อีสเตอร์เอッグกันคุณย่าเขาทำให้นะมีคำใบ้เลยคำใบ้เขาบอกว่าให้ไปทิม

อันนี้เขาเจอของเขาแล้วไหนอวดไหนซินนเขาได้ไข่แลวหนึ่งฟองคนนั้นนะ่ะอ้นี่เอาไปผิดทางแล้วผิดทางแล้วอดีนเอนบัวเบงนี่เขาอะไรกลับมาเขาหาเจอไหมนั่นนะ่ะ Did you find it? What does it Hey, you going to read it. What Oliver, Go to Rainings oh. Rainings Belt Belt vessel. Okay. Det lige der. Prøv lige at læse på engelsk også for at være sikker på om det er det der står. Ja, den anden der. Det der. Den der over, så kan vi er det hvilken vej hurtigst? Det var den. Er det tilbage i den samme vej? Vi laver Ollie Wing, vi laver. Nej, มเมนูละ <c oughs> มามาวิ่งตามไม่ทันแล้วเขาจะได้ไม้ไข่มีมาเร็วไปเร็วไปเร็วตามพี่โอลิสไปเร็ว <c oughs> ช่วยพี่โอลิเวอร์หาไข่หน่อย

วิ่ฟาเาแบที่โอเคเดี๋วิ่ฟ้าฟามากลัแบไกที่บ้านเรวมันอยู่ในบ้านเรานั่นเองบ้านือบ้านวบ้น้นคุณย่าเดีที่บ้านคุณย่าใช่ไหมัไหม ไปต่อค่ะใครเขียนว่าอะไรอีกอ่านซิโอลีสเก็ตเติ

ยาเนี่ยต้อนไว้สักนิดเลยอมก็ใชเพเหนสดเนี่ลอดิเข้าไปทางนั้นสิด้แล้วหนึ่งาได้แล้วหนฟองอล่อไปตาโอลีเโอโอลีจะหาเจอไหมนะ